สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามรับชมวิดีโอทางช่องKoonTrip YouTube นะครับ วันนี้จะพาท่านไปกราบพระธาตุดอยสุเทพนะครับ หลังจากที่เราขึ้นมาจะมีลานจอดรถ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก่อนถึงพระธาตุดอยสุเทพ เราก็จะ จอดรถลัดเลาะมาตามซอยเล็กๆนะครับ เพื่อขึ้นไป ไหว้พระธาตุนะครับ ช่วงเทศกาลอาจจะไม่มีที่จอดรถนะครับ หาที่จอดลำบาก แนะนำให้ท่าน เหมารถแดงหรือว่ารถ รับจ้างนะครับ เพื่อขึ้นมา ที่จอดรถจะหายากมากช่วงเทศกาลนะครับ แต่ช่วงวันปกติก็ พอมีที่จอดนะครับ บริเวณที่เราลัดมานี่ก็จะมี สถานที่ขายของ ชาวเขาชาวดอยนะครับ ข้างๆสามารถเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ พอมาถึงถนน ใหญ่ที่เราลัดขึ้นมาก็จะมี ทางเดินนะครับ ลัดเลาะขึ้นไป ปีใหม่นี้หลายท่านอาจจะหยุดพักผ่อนหรือจะมาเที่ยวพระธาตุดอยสุเทพ แนะนำถ้าได้มาเชียงใหม่ แนะนำมากราบพระธาตุสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับการดำเนินชีวิตนะครับ หลังจาก เราเดินมาก็จะมี นักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่ขึ้น รถรางไฟฟ้านะครับสำหรับผู้สูงอายุ ก็ต่อซื้อบัตรซื้อตั๋ว ต่อคิวกันนะครับ ส่วนคนหนุ่มที่แข็งแรงก็แนะนำให้เดินขึ้นนะครับ บริเวณที่เดินขึ้นก็จะประมาณนี้ครับ ที่เห็นแดงๆคือรถรับจ้างนะครับ สำหรับขึ้น ดอยสุเทพโดยเฉพาะนะครับ ก็จะขึ้นจาก ด้านล่างดอยนู้นนะครับ ก่อนถึงครูบาศรีวิชัยนะครับ แล้วเราเดินขึ้นมาก็จุดนี้นะครับ หลายท่านก็จะถ่ายภาพกันบริเวณจุดนี้ก่อน พระธาตุดอยสุเทพนี่ครับเป็นอารามหลวงชั้นโทนะครับ ตั้งอยู่บนอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ นานแล้วที่ไม่ได้มาก็จะ มีร้านค้าเพิ่มขึ้นมากมาย บริเวณที่เดินขึ้นนี้ก็จะ ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับ สองข้างก็จะ ขายสินค้าต่างๆชาวเขาชาวดอยรวมถึงลอตเตอรี่นะครับ หลายท่านมากราบไหว้ก็จะมาทำบุญแล้วก็มาเสี่ยงดวงลอตเตอรี่กัน บนจุดทางขึ้นนี้นะครับ หลายท่านก็จะมาถ่ายภาพที่ระลึกกัน นักท่องเที่ยวที่มาส่วนมากนะครับ เกิน 50% ก็จะเดินขึ้นนะครับ เป็นการออกกำลังกาย อุณหภูมิ ต่ำนะครับ ณ วันนี้ 9 โมง 10 โมงยังไม่มีแสงแดดเลยนะครับ ก็จะเดินขึ้นเรื่อยๆนี่นะครับ จะพาท่านชม ทางเดินขึ้นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ หลายท่านอาจจะ ขึ้นรถรางไฟฟ้าอาจจะไม่เห็นในจุดนี้นะครับ เดินไปพักไปนะครับ มี จุดพัก ยืนริมข้างทางเดินนะครับ ก็ถ่ายรูปถ่ายภาพกันไปนะครับ ทางเดินนี่ก็จะเป็นราวบันไดพญานาคสองข้างนะครับสำหรับเดินขึ้น หน้าจุดนี้ก็สวยงามน่าชมเหมือนกันนะครับ และท่านกำลังลงมาก็มีนะครับ พระธาตุดอยสุเทพนี่เป็นที่เลื่อมใส ศรัทธาของ ชาวไทยและต่างชาตินะครับ มีทั้งต่างชาติมีทั้งชาวไทย มานมัสการกราบไหว้กันไม่ขาดสายนะครับ วันวันหนึ่งนี่จำนวนนักท่องเที่ยวนับไม่ถ้วนนะครับ ทั้งเดินขึ้นทั้งขึ้นรถรางไฟฟ้า เหนื่อยก็พักนะครับ สามารถพักยืนพักได้ ถ่ายภาพกันไปพักกันไป ถึงจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งในการถ่ายภาพนะครับ ประตูก่อนขึ้นพระธาตุนะครับ จุดนี้นะครับ หลายท่านมาถ่ายภาพตรงจุดนี้ทำให้ เกิดความหนาแน่นตรงจุดนี้นะครับ พอขึ้นมาตรงจุดนี้นะครับ จะพาท่านเดินชม รอบๆพระธาตุก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปกราบพระธาตุเราก็ จะพาท่านเดินชม บริเวณรอบๆพระธาตุไปก่อนนะครับ นักท่องเที่ยวหลายท่าน มาอาจจะไม่ ได้เดินมาชมรอบๆพระธาตุนะครับ ส่วนมากจะขึ้นไปกราบพระธาตุแล้วก็กลับไปเลยก็มีนะครับ วันนี้ก็เลยจะพาท่านมาชมรอบๆพระธาตุนะครับ ก่อนที่จะไหว้พระธาตุณจุดนี้ก็จะเป็นไม้แกะสลักนะครับ ไม้แกะสลัก พระพุทธเจ้าปางนิพพานนะครับ สวยงามอีกจุดหนึ่งหลายท่านอาจจะ ไม่ได้มาชมเป็นไม้ สลักจากไม้ พอเดินมาจุดนี้ก็จะมีระฆัง เงียบสงบครับ ด้านล่างเงียบสงบ อาจจะเดินมา พักผ่อนด้วย ชมวิวด้านนอกไปก่อน นี่หลายจุดให้ท่านได้ชมนะครับ ตรงด้านหลังนี่ก็จะเป็นสะพานสำหรับรถเข็นผู้พิการนะครับ ผู้สูงอายุผู้พิการสามารถ มาขึ้นตรงจุดนี้ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นลานโคมไฟกว้างๆครับ สามารถมา ยืนชมวิว จังหวัดเชียงใหม่ณจุดนี้ได้นะครับ แต่วันนี้อาจจะวิสัยทัศน์ไม่ดีเพราะว่า มีเมฆหมอกทั้งวันครับ 9 โมง 10 โมงยังมีแสงแดดเลยนะครับ ไหนๆได้มาก็จะพาท่านมาชมนะครับ อาจจะมองไม่เห็นแต่ก็จะให้ชมนะครับ ถ้าอากาศดีนะครับ ไม่มีเมฆหมอกก็สามารถมองลงไปเห็น จังหวัดเชียงใหม่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แต่นี่มองไม่เห็นนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่มาถ่ายภาพนะครับ พอขึ้นมาก็จะเป็น มาไหว้พระนะครับ พระบนบริเวณนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูปปางห้ามญาติสลักจากไม้นะครับแกะสลักจากไม้ อีกจุดหนึ่งสวยงามไม่แพ้กันนะครับ หลังจากนั้นก็จะเดินรอบๆมาตรงนี้จะเป็น โบสถ์เล็กๆนะครับ สามารถไปไหว้พระไป กราบไหว้ได้ มีอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ จะพาท่านไป จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นจุดใหม่นะครับ หลายครั้งที่มาก็ยังไม่เคยเจอนะครับ มาครั้งนี้หลายปีแล้ว มีจุดนี้เพิ่มขึ้นมา ก็ชมวิว ไปได้นะครับ ชมวิวไปจังหวัดเชียงใหม่ แต่ก็ มีเมฆมีหมอกนะครับ วิสัยทัศน์ไม่ดี เดี๋ยวเราจะขึ้นชั้น2กัน อยู่ด้านบนก็มองทิวทัศน์กว้างๆนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น คล้ายๆศาลานะครับ มีเสาไม้แกะสลักเป็นรูปต่างๆนะครับ ต่างชาติชอบมากสวยงาม มาถ่ายภาพกัน ที่มองไกลๆนั่นคือพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เรายังไม่ได้ไป หลังจากนั้นเราก็จะเดิน เดี๋ยวเราจะเดินรอบๆ แล้วก็จะไปณจุดที่ขึ้นไปกราบพระธาตุกัน สุภาพสตรีหลายท่านมานะครับ อาจจะ นุ่งกระโปรงสั้นหรือว่ากางเกงขาสั้นนะครับ ต้องมีการเปลี่ยน ผ้าถุงนะครับ เพื่อเป็นการเคารพสักการะสถานที่นะครับ ทางพระพุทธศาสนานะครับ ก่อนจะขึ้นก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นจุด กราบไหว้ รูปปั้นครูบาศรีวิชัยนะครับ พอเราขึ้นมาก็จะเป็นลานมีศาลาลายรอบๆนะครับ นักท่องเที่ยวเริ่มมากันคึกคักมาก ก็จะมีบริการถ่ายภาพ นะครับ เร่งด่วนใบละ100นะครับ ส่วนมากปัจจุบันก็จะมีโทรศัพท์มือถือที่สามารถถ่ายภาพได้ก็จะ ถ่ายภาพกันเองนะครับ องค์พระธาตุสวยงามเหลืองอร่ามนะครับ ปิดทอง มาบริเวณจุดนี้ก็จะมี ไหว้พระนะครับ ไหว้พระ สังฆทาน พรมน้ำมนต์นะครับ บริเวณจุดนี้สามารถมาไหว้พระถวายสังฆทานแล้วก็ พรมน้ำมนต์เป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตนะครับ พอออกมาแล้วนอกก็จะพาท่านเดิน รอบๆไปก่อนนะครับ รอบๆก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆ ให้ทำบุญนะครับ นักท่องเที่ยวคึกคักมากนะครับ นี่ขนาดไม่ใช่ ช่วงเทศกาลนะครับ ช่วง สิ้นปีนะครับ นักท่องเที่ยวอาจจะหนาแน่นกว่านี้นะครับ หลายท่านมาต้องมีการวางแผนการเดินทางให้ดีนะครับ อาจจะ การจราจรติดขัดหรือว่า มาไม่ตรงเวลาเพราะว่าสถานที่แต่ละที่ สามารถ เดินทางไปได้ช้านักท่องเที่ยวมากนะครับ การไหว้พระแต่ละท่านก็เบียดเสียดกันนะครับ ถ้าได้มาก็ขอให้ มาเที่ยวเชียงใหม่ก็ขอให้มากราบพระธาตุสักครั้งหนึ่งนะครับ หลายท่านได้มา ก็อยากให้ขึ้นมานะครับ มาไหว้พระธาตุมากราบพระ ก็เป็นสิริมงคล หลายจุดนะครับ ไหว้พระไม่จำเป็นต้องเป็นจุดเดียวหลายๆจุดรอบๆพระธาตุเลย ถ่ายภาพนี่อาจจะมี นักท่องเที่ยวมากมายนะครับจำเป็นต้องหาจุดถ่ายให้สวยงามแล้วแต่ท่านนะครับ พระธาตุดอยสุเทพเป็นอารามหลวงชั้นโทนะครับ อยู่บนอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย สูงจากระดับน้ำทะเลกว่า 1,000 เมตรนะครับ ความสูงขึ้นมาณเวลานี้9โมงจะ10 11โมงนะครับยังไม่มีแดดนะครับอากาศเย็นมาก หลายท่านมาก็มาถ่ายภาพไปที่ระลึกนะครับทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมนะครับ สวยงามครับ หลายท่านก็มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันนะครับ ตรงบริเวณจุดนี้ก็เป็นการเวียนเทียนรอบพระธาตุนะครับมีดอกบัว สามารถ บูชาจัดหาได้ตามจุดต่างๆแล้วก็เดินรอบพระธาตุ3รอบ เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วแต่หลายท่านอาจจะมา ถวายน้ำมันถวาย น้ำ พระประจำปีเกิดก็ได้นะครับเพื่อให้ ชีวิตสว่างไสวโชติช่วง นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากนะครับ แนะนำถ้าท่านจะมาเที่ยวพระธาตุหรือสถานที่ที่เกี่ยวกับ เป็นวัดอารามทางพระพุทธศาสนานะครับแนะนำให้ นุ่งผ้าถุงอะไรให้เรียบร้อย ไม่ต้องห่มนุ่งน้อยห่มน้อยนะครับท่านจะได้มา ใส่ผ้าถุง อีกครั้งหนึ่งก่อนขึ้นพระธาตุ พอเราลงมาจุดนี้นะครับ แล้วเราจะมาดูที่ นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วครับ เยอะขึ้นเรื่อยๆ ตรงจุดนี้ก็คือ จุดที่ขึ้นรถรางไฟฟ้าขึ้นมานะครับนักท่องเที่ยวขึ้นจากรถราง มาบริเวณจุดนี้นะครับ เป็นพระอารามหลวงชั้นโทที่ นักท่องเที่ยว นิยมนะครับเลื่อมใส มาทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ ถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่มีโอกาสต้องมานะครับ ถึงตัวนี้เราจะพาท่านชม ตอนเดินกลับนะครับตอนลง จากพระธาตุนะครับที่เราเดินขึ้นมาจะพาท่าน เดินชมทิวทัศน์เดินชมนักท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ท่องเที่ยวก็ขึ้นมากันเยอะแยะลงไปก็มีขึ้นมาก็มี ไม่ขาดสายนะครับในแต่ละวัน ถ้าเทศกาลสิ้นปีนี่อาจจะหนาแน่นกว่านี้นะครับอันนี้ ยังไม่ถึงเทศกาลนะครับ เป็นวันปกติยังหนาแน่นเลยนะครับ เดินขึ้นมานี่ อากาศเย็นแทบจะไม่มีเหงื่อออกเลยนะครับ หลายท่านก็ถือเป็นการออกกำลังกายไปด้วย เหงื่อแทบไม่มีอากาศเย็นมาก ไม่มีแสงแดดเลย นี่ก็จะ 10 โมงกว่าๆนะครับ 10 โมงเช้า ตอนลงนี่จะง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่าตอนขึ้น ตอนลงนี่แทบไม่ได้พักเลย ลง ครั้งเดียวจน สุดเลย ตอนขึ้นนี่อาจจะมีพักบ้าง ตอนลงไม่เหนื่อยนะครับ ตอนขากลับเราจะพาท่านเดินชมสถานที่ ขายสินค้าที่ระลึกนะครับ ส่วนมากบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นพระนะครับ พระเป็น เกี่ยวกับทางศาสนานะครับ เดินลงมาตรงจุดนี้นักท่องเที่ยวที่กำลังจะขึ้นไปก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันก่อนที่จะขึ้นนะครับ ส่วนมาก นักท่องเที่ยวที่ลงมาจะซื้อสินค้ากันครับ ไม่ซื้อตอนขึ้นไปอาจจะ เป็นการลำบากในการถือนะครับ หลายท่านดูไว้ก็ ตอนขากลับลงมาก็จะซื้อกัน เป็นร้านค้านะครับ ขายของที่ระลึกร้าน ชากาแฟนะครับ อากาศร้อน อากาศเย็นๆนะครับ ทานร้อนๆ ขาดไม่ได้นะครับลอตเตอรี่สำหรับท่านที่มากราบพระ ไหว้พระธาตุจะเสี่ยงดวงลอตเตอรี่กัน นี่เป็นจุดที่เราขึ้นมาครั้งแรกนะครับ นักท่องเที่ยวเริ่มมา คึกคักมาก อากาศเย็น แล้วท่านก็จะมาถ่ายภาพตรงนี้ซุ้มประตูทางขึ้นนี้ก่อนนะครับ ขากลับจะพาท่านเดินชมสินค้าของ จำหน่ายก่อนถึงขึ้นพระธาตุนะครับ ก็มีอาหารมีเสื้อผ้า มีเครื่องนุ่งห่ม ของชาวเขานะครับ ตรงนี้ก็เป็นอาหาร มีสตรอเบอรี่ มีของฝาก เสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าของ ชาวเขาเป็นที่ระลึกนี่กระดิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าของฝากของที่ระลึก 5 บาท 10 บาทขึ้นไปนะครับ อันนี้มี กระดิ่งมีระฆังมีพระมี ลูกประคำ สร้อยมุกนะครับ เดี๋ยวแต่ท่านจะเลือกซื้อเลือกหา ทริปนี้คงมีแค่นี้ก่อนนะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ช่องKoonTrip YouTube เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไป คลิปนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ